ครับก็สำหรับใครที่ มีไอตัวเราเตอร์ 4G นะครับ แล้วรับสัญญาณไม่ดีก็ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำ ชุดต่อนะครับ ต่อเสานะครับ เปลี่ยนเสาใหม่นะครับ ก็จะใช้เสาแบบนี้นะครับ นี่นะครับเสา นี่นะครับแบบนี้เลย กำลังขยาย เยอะนะครับ รับได้เยอะ 10 ถึงทับ 12 dB นะครับ ก็จะใหญ่กว่าเสาที่ให้มากับเครื่องครับเนี่ยเสาที่มากับเครื่องจะเป็นแบบนี้นะครับเสา อันนี้เราก็จะต้องซื้อนะครับ ซื้อหัวต่อ ครับเดี๋ยวต่อไว้แล้วนะครับ หัวต่อแบบนี้นะครับ เป็นรูแบบนี้นะครับ นี่ครับหัวต่อแบบนี้ จะต่อนะครับ ต่อถอดเสาออกแล้วก็เสียบอย่างนี้นะครับ นี่เสียบอย่างนี้เลย หมุนเข้าไป แล้วก็ มาต่อกับตัวต่อกับเสานะครับ เป็นตัวแปลงนะครับนี่ตัวอย่างนี้ เราจะถอดนะครับ แป๊บนึงนะครับนี่ครับเป็นตัวแปลงแบบนี้นะครับ เป็นตัวแปลงแล้วก็อีกฝั่งก็จะเป็นหัวเล็กๆนะครับก็จะต่อนี่ครับมันจะมาแบบนี้คนละชุดกันนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะออกหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะนี่เลย ก็ผมเดี๋ยวจะแปะลิงก์นะครับ ลิงก์สั่ง ใน ใต้คลิปนะครับ แปะลิงก์ไว้ให้ แล้วก็ไอ้ลิงก์เสาตัวนี้ด้วยนะครับ ก็ มันจะรับดีกว่าเสาที่ให้มาครับเสาให้มาเล็ก นิดเดียวนะครับ หัวแบบนี้นะครับ ก็ถ้าใครสงสัยก็ สามารถ สอบถามนะครับ คอมเมนต์ได้นะครับใต้คลิปเดี๋ยวจะตอบนะครับ ก็เดี๋ยวจะติดตั้งนะครับ ตั้งแบบนี้เลย เดี๋ยวจะมา test ให้ดูนะครับ ติดตั้งเสร็จจะ test ให้ดูว่า มันใช้ได้จริงไหมเนาะ แล้วก็ลองดูนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปเนาะ